สวัสดีครับ ผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดื่ม ชาเขียวปั่นกันนะครับ มาดูวิธีการทำได้เลยครับ ใส่อะไรบ้างครับ ชาเขียวปั่น
ใส่น้ำตาลใส่นมครับ
น้ำตาลใส่นมเนาะ
ครับ
เห็นไหมน่ารับประทานมากๆเลยครับชาเขียวปั่น นะครับ กำลังทำนะครับ ตอนนี้ก็ทำแล้วนะครับชาเขียวปั่น ชาเขียวปั่นนะครับนำชามาละมาผสมกับ น้ำตาลและก็นมคนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มกับพอดีกับแก้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปปั่นนะครับ ด้านนี้อะไรนะครับ
ช็อกเย็นค่ะ
อะไรนะ
ช็อกโกแลตเย็นค่ะ
อ๋อช็อกโกแลตเย็นนะครับ ปั่นได้ไหมนั่นนะ
ไม่ได้ปั่นค่ะ
อ๋อด้านนี้ไม่ได้ปั่นนะ สำหรับด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ ชาเขียวปั่นนะครับ เราก็จะไปทานกันนะ ชาเขียวปั่น น่ารับประทานมากๆเลยครับ โอ้ต้องเขย่ามันเข้ากันเลยเนาะ
ครับ
โอ้น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ชาเขียวปั่นนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ครับเราก็จะไปกินกันแล้วครับ โอเค
อันนี้ช็อกโกแลตเย็นนะคะเสร็จแล้ว
โอ้น่ารับประทานครับ น่ารับประทานมากๆนะโชว์หน่อย โชว์หน่อยครับ เห็นไหมครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่คือร้านกาแฟบลูไดมอนด์นะครับ ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันPTนั่นเองนะครับ ถนนเพชรเกษมสายเก่า ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็บริการ กาแฟนะครับเอสเปรสโซ่นะครับคาปูชิโน่มอคค่าลาเต้ โกโก้ ชาเขียว ชามะนาวนมเย็นโอวัลติน กาแฟร้อน ชาดำ กาแฟดำนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ มาเสิร์ฟแล้ว โอ้ยน่าทานมากๆเลยครับ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ชาเขียวปั่นน่ารับประทานมากๆเลยครับ โอเค ขอบคุณครับ อร่อยครับ สะอาดรสชาติอร่อยหอม หวานมันนะครับ ท่านผู้ชมดูดิครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ อีกสักหนึ่งกึกครับ อร่อยมากเลยครับ เยี่ยมจริงๆ ชื่นใจครับ อร่อยจริงๆครับท่านผู้ชม สุดยอดของความอร่อยครับ ชาเขียวปั่นครับ สุดยอดนะครับ ร้านนี้เจ้าของร้านใจดีครับ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม